ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม BOMNH อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนไต่แรง 4v4 นะครับผมสอนไต่แรง 4v4 แรงแกนนะครับผมโอเค ว่าเราจะเล่น 4v4 โดยกดสุ่มไปสุ่มทีมไปเนี่ยเราทำยังไงนะครับผม สำหรับ skill ตัวละครที่พี่แนะนำนะครับผมมี skill 1เลยลิง2เปิดจุดครับ skill เปิดจุดก็มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับทีม แต่ว่า พี่ไม่ใช่สาย sup ไง ถ้าเป็นสาย sup เนี่ยก็เอา skill เปิดจุดไปนะครับผม แล้วก็ มีแม็กซิม ลิง แล้วก็เคนลี่เนี่ยพี่ว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ พี่เอาไฮจโตะไปแทนแล้วกันนะครับ แล้วก็โมโคเปิดจุดนะ พี่แนะนำนะครับให้เอาโมโคไปเลยนะครับ ใครที่กดไม่ได้แบบไปกับทีมตัวเองอะ่ะ คือยังไงซะเราก็ไม่ได้เปิดไมค์กับเขาอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเปิดอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วอีกหนึ่งเลยที่พี่แนะนำเลย ชุดกันสคริปต์นะครับ คือชุดนี้นะครับ <laughs> โอเค เราต้องใส่ชุดกันสคริปต์นะครับ เราเป็นแบบเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าสคริปต์เนี่ยมันระบาดนะครับสำหรับ skill เอาพี่เอาปาระเบิดไกลไปแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุย rank กันเลยนะครับผมไป let's go bro โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค ตอนนี้เราก็พี่พยายามพี่แนะนำนะครับ ให้ซื้อปืนอันนี้นะครับ ซื้อปืนแบบว่าที่ไม่ใช่ M500 นะครับผมเพราะว่ามันได้ยัดกันแบบว่าช่วงท้ายๆวงนะครับผมเนี่ยมันจะได้ยัดกันแบบนี้ M500 แบบมุมมันแล้วแต่ด่านครับถ้าด่านไกลเนี่ยก็แนะนำให้เล่น M500 แล้วกันนะครับผม โอเคด่านนี้พี่แบบหนีประพันยาก่อนนะครับผม แต่ด่านนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่สุ่มเจอคนไทยนะครับ ค่อนข้างจะโชคดีนะครับ เพราะว่าสื่อสารกันรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าพี่เล่นอยู่เซิร์ฟอินโดนะเซิร์ฟไทยมันหาห้องนานนะครับทำไมเอ้าทำไมพี่ไม่ไต่เซิร์ฟไทยเซิร์ฟไทยพี่ก็ไต่แล้วนะครับ ที่หลายๆ คนอาจจะเห็นคลิป highlight Grand 4v4 ที่ประเทศไทยนะครับ แต่ว่ามันหาห้องนานนะครับ พี่เลยเลือกเล่นเซิร์ฟอินโดนะครับ เพราะว่า มันแบบยังไงล่ะ เวลา stream อ่ะมันจะได้ไม่เปื่อยนะครับผมนี่ส่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เหี้ย
โอเคตอนนี้เราก็เขาเปิดไมค์แล้วครับคนไทย เปิดไปนะครับผม เราพยายามแบบอย่าตายก่อนนะครับ
มาแล้ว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 
กดโซโล่แบบเราพยายามอย่าตายก่อนนะครับผม ก็คือแบบว่าถ้าเกิดเราตายก่อนมันจะยังไงไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้แกนกี่ดาว
เราไม่รู้ไงว่าเพื่อนแบกได้หรือเปล่า พยายามแบบเล่น safe safe นะครับผม
อ้าวก็เพิ่งขึ้นแกนนี่หว่า
พยายามเป็นทุกอย่างให้ทีมนะครับ เวลากดโซโล่
โอ้ยอย่าเพิ่งรีบดันดิ จะขึ้นบ้างอีก3 ดาวเนี่ย
หัวโผล่นิดหน่อย
แมนยูขึ้นไอวอลแล้ว
หัวโผล่นิดหน่อยโผล่มาหัวแตกครับผมอย่างกระโปรงนะครับผม
ไหน ไม่เหมือนกันอ้าว เนี่ยบนราคา
เพื่อนบอกบนหลังคานะครับผม พยายามแบบยื้อรอวงนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องรีบเข้าไปยัดมันนะครับ ถ้าเกิดเข้าไปยัดเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่ามันมีในบ้านกี่ตัวนะครับ เราอาจตายได้นะครับ
พยายามใต้
รอวงดีกว่ามันเสียเปรียบเรานะครับ เพื่อนบอกชุบได้ผมก็เลยไปชุบนะครับ ถ้าเป็นคนอินโดเนี่ยเราอาจจะไม่รู้นะ
เล่นในคอมเหรอเสียงกดคีย์บอร์ดแม่งโคตรดัง
นี่เห็นตัวบนหลังคาแล้วครับผมจะเล็งเขาไว้
บนราคาระวังหัวด้วยอ้าวขี้ยาหมดไอ้สัส
เพื่อนยาหมดอ่ะเราทิ้งยาให้เพื่อนนะครับผม
ขอบคุณครับ โอเคเป็นไปต้อง เฮ้ย ดาว เหี้ย
โอเคเรายิงตัวบนหลังคาไปครับผมโอเคดาวนอกดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
เหลือไอ้วอลเหลือไอ้วอลเหลือตรงไอ้วอล
เพื่อนบอกเหลือตรงไอวอลแล้วก็จะไปจัดการโอ
Double kill.
ตาย
เคตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
บนบ้านบนบ้าน เข้าหัวแตกเข้าหัวสวยใครยิง
กระโดดยิง ไม่เข้าหัวเลยเรื่องเตอร์นะครับ
อ้าวโดนอะไรวะน่ะ
เอาใครยิงเพื่อนวะเนี่ยอ๋อตัวบนหลังคานี่เอง โอ้โหแดง2เม็ดสุดท้ายนะครับผมเข้าหัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ได้เหลือ แก
เจาะเลยครับจังหวะนี้ต้องเจาะแล้วครับต้องเจาะแล้วครับผมเขากำลังชุบเพื่อนน่าจะชุบกันเสร็จนะครับผมชุบกันเสร็จแล้วเขาน่าจะเข้าบ้านนะครับผม
เฮ้ยไม่ดาวได้ไงวะเข้าหัว
เราจะดันไปเลยนะครับผมเพราะว่าเขาไม่มียาแล้วนะฝั่งนั้นไม่มียาแล้วเดี๋ยวเราจะดันเข้าไปเลยนะฮะแต่ว่าเล่นใจเย็นๆดีกว่านะครับผมเป็นลิงก์ก่อนไม่มีเกาะเดี๋ยวตายเราจะเซตระเบิดเข้าไปนะครับผมยืนแบบนี้ตายดีครับบึ้มโอเคครับ
เอ้ย damage กูบั๊กเปล่าวะ
ดาวไปหนึ่งเจ็บอีกหนึ่งครับผม
First blood.
โอเคแต่ผมไม่รู้นะครับว่าเขาดักไอวอลนะผมพยายามมองตัวนี่ไม่เห็นตัวนี้ครับแล้วโดนตัวนั้นยิงโอ้โห
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โคตรพลาดครับช็อตนี้พลาดจัดเลยพลาดจัดเลย
Double kill.
เฮ้ย
ผมไม่น่ารีบนะครับช็อตเนี้ย นี่ก็น่าจะเป็นคนอินโดนะครับคนเนี้ย นี่คนไทยนะนี่คนไทยนะนี่คนอินโดครับ ดูผมเจ็บขนาดที่แบบว่าโดนสกาเม็ดเดียวตายครับท่านผู้ชม
อ้าวอยู่ข้างล่าง
เอามาอยู่ข้างล่างนี่มาท่านผู้ชมกระโดดลงมาข้างล่างแล้วครับผมโอเคนี่คนไทยครับเพื่อนเรากระโดดปาดไปโอเค ตามไปครับเพราะว่ามีโมโคครับเนี่ยโมโคมันดีอย่างนี้ครับเห็นปะ เนี่ย นี่ เราก็ได้รู้จุดนะครับผม
Double kill.
ถ้าเกิดไม่มีโมโคเนี่ยเราก็แบบ
เฮ้ย กูจะตาย
จะสื่อสารแบบว่าถ้าเกิดเราแบบไม่ได้สื่อสารเนี่ยมันจะเล่นยากนะถ้าเกิดมีโมโคเนี่ยมันดีอย่างนี้นะครับมันจะเปิดจุดแบบไม่ต้องบอกก็ได้นะว่าอยู่ตรงไหนเราแค่ยิงศัตรูแล้วมัน
First blood.
mark มันก็ขึ้นแล้วเพื่อนก็ได้รับรู้นะว่ามันอยู่จุดไหนบ้างนะครับผม
กูรู้มึงนั่งซอกเก้าอี้ไอ้สัส เฮ้ยหยอดกลับ เอ้าใครปิดอ่ะ เวียนแล้วไง
เฮ้ยเสียงนั้นเอาสกายเลอร์มาเปิดหัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับรีบซ้ำออกไปเลยนะครับผม อ่ะอยู่บนบ้าน2ตัวหรือเปล่าเพราะว่าชุบกันได้นะครับเราสังเกตว่าอ่ะมันชุบกันได้แล้วอยู่บนบ้าน2 ตัวปาระเบิดเข้าไปครับ
ใช่อยู่บนบ้านสอง ขึ้นไปไม่ได้ ได้เจาะไอ้วอลให้ ตกแรงเป็นลิง
ปาระเบิดเข้าไป ปรากฏว่าไม่น็อกสักตัวนะครับผม โอเคเราเจาะไอวอลให้เพื่อนแล้วก็เพราะว่าเป็นลิงไงเอาลิงหมด
เฮ้ยลิงกูหาย
โอเคเดี๋ยวเราเป็นลิงขึ้นไปนะครับกันโดนยิงนะครับผมไปวิ่งมาแบบนี้ปาดไปครับผมชนะเป็นที่เรียบร้อย
Double kill.
สวย
นะครับชนะไป 4-1 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ตกแดดแล้วจะตกแล้ว
Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม ใครเห็นแล้วว่าแบบมันเป็นประโยชน์ยังไงก็
จะตกแล้ว
คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็ คอมเมนต์บอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่มาจัดให้นะครับทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
ได้ เสียงเพลงกระตุก